วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการตีลีกตำนาน แก้วจะตีให้ชม8ตา มาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ก็ตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,261 ถ้วย โดยสูตรที่ใช้เราจะใช้ทางฝั่งของ โกเลมฝนดาวตกนะฮะแล้วก็ปูวอกลูกไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือเปล่า ไปลุยกันบนลีกตำนาน ตอนแรกที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านทรงนี้เลยนะครับ ตรงกลางครับมีหอคอยแก้แค้นครับแล้วก็มีผู้กล้าอยู่ด้านบนครับส่วนระฆังอยู่ตรงไหน แก้วหาระฆังไม่เจอนะครับว่าอยู่ตรงไหน ก็จะมองดูอยู่นะครับโอเค แก้วจะหาทำเลที่เข้าไปนะครับว่าจะเข้าด้านไหนให้ได้ ก็จะเข้าไปนะครับเราเข้าไป บริเวณด้านขวาก็ได้เนาะยิงไปที่เตาไฟ ก็แก้วปาปูนะครับไปด้านขวา ใช้บอลลูน นางฟ้านะครับแล้วก็ใช้เตาหลอมลงไป เพื่อที่จะโจมตีด้านข้าง ปูจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง แก้วใช้ธนูครับเช็คที่ล่างก่อนเลย ว่ามีไหมไม่มีเนาะ แก้วยังหาไม่เจอนะครับว่าอระฆังครับอยู่ด้านบน แก้วเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วเราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็ง ไม่ใช่สิเป็นอาคม ยาเสาเนาะลงไป ค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งลงไปได้นะครับก็จะปล่อยเข้าไป แก้วโจมตีด้านบนนะครับแล้วก็จะ ใช้ ปูจะขึ้นไปด้านบนโจมตีกับผู้กล้าเลย เราใช้ อาคมบล็อกน้ำแข็ง ลองหน ยิงลูกไฟ พินไหว โอเค ปูจะไปด้านบนนะครับฉะนั้นเราจะเข้าที่ผู้กล้าก่อนเลย ก็เราใช้โกเลมนะครับลงไป ใช้ปุ๊กปิ๊ก เครื่องยิงกองกำลัง บอลลูน ควีน แก้วปล่อยคิง ปล่อยโกเลมฝนดาวตกลงไป แล้วลักข้าหัว เจลงไป ใช้ล่องหนลงไปนะครับเราใช้ แก้วบ้านครับลงไปได้ เราใช้ยาเสาครับลงไปที่ ผู้ทักเลย เราจะเข้าไปกันนะค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอสมควร เราแช่ครับไปที่ผู้ทักเลย แล้วก็เราปล่อยยาพิษไปที่เตาหลอม เราใช้อาคมลูกชัดครับลงไปได้ แก้วปล่อยลูกชัดนี่ครับลงไปด้านขวา แล้วก็จะลงไปกัน คิงจะอยู่ด้านซ้ายนะครับเราใช้ทำให้ตายคิงเลย เพื่อที่จะตัดทาง แล้วเราก็ไปต่อเรามีล่องหนครับที่ใช้ได้ แก้วล่องหนให้กับเจเลย และเจก็ไม่มีจิ้งจอกแล้วเนาะเราไปต่อด้านครับเราใช้ ล่องหนครับลงไปที่เจและควีน เจใช้ทำให้ตายได้เลย ก็จะเสกหมูป่าออกมานะครับเราไปด้านขวาต่อ แล้วก็ลงไปด้านล่างครับควีนจะทำให้ตายเพื่อที่จะออกมาจากด้านบน เราใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปด้านล่าง ใช้ระเบิดทิ้งไป ปล่อยพ่อมูลครับลงไปด้านล่างอ๋อแก้วมองผิดนะครับนึกว่าเป็นสิ่งก่อสร้าง ควีนจะเข้าไปนะครับควีนจะเข้าไป ปัญหาคือเวลานะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาแก้วปล่อยพ่อมูลไปด้านซ้าย เหลือ12วิสุดท้ายนะครับแต่ว่าเรายังไหวอยู่นะครับแต่ว่าเวลาไม่พอ แก้วช้าไปเหรอ ใช่นะครับแก้วช้าไปตาแรกแก้วได้ไป2ดาว 93% เป็นอะไรที่ปวดใจสุดๆเลยอุตส่าห์จะมาโชว์สเต็ปเทพหน่อยดันได้แค่2ดาว 93% มาลุยกันต่อนะครับไม่ยอมแพ้ ตอนที่2เราจะไปโจมตีกันต่อบริตำนาน แล้วก็จะเจอบ้านหลังนี้เลย เราจะเข้าไปนะครับก็เห็นว่าด้านซ้ายนะครับเราเห็นมี ด้านซ้ายนะครับถ้าเราเข้าไปที่เสาลาวาด้านะครับจะคุ้มค่ามากๆเลย ส่วนด้านซ้ายนะครับมีควีนด้านบนมีเจลาเข้าที่เจก่อนละกันภาษาแคนอยู่ด้านล่างด้วยผู้ชม ภาษาแคนจะอยู่ตรงนี้ เรายากเหมือนกันนะเราอาจจะโดนดึงฐานแคนออกมาก่อน เราใช้ปูนครับลงไปด้านบน ใช้บอลลูนนางฟ้า เตาหลอมลงไป โอเค เราต้องระวังนะผู้ชม เราใช้ อาคมยาเสานะครับลงไปได้ ปู่จะเข้าไปนะครับแก้วเตรียมใช้อาคมบล็อกน้ำแข็ง แล้วก็ยาเสานะ แก้วปล่อยยาเสาไปที่เจ เพื่อที่จะดึงความสนใจ แล้วปู่ก็จะลงมาด้านล่าง เราใช้เอียบ้านครับลงไปที่ปูเลย โอเค ปู่จะเข้าไปนะครับแต่เข้าไปลึกแล้ว อาจจะไม่สู้ดีอาจจะไม่สู้ดี แกอยากไปที่ หอคอยซูเปอร์พ่อมดจังเลย เราใช้แมวบอลน้ำแข็งเราใช้ล่องหนลงไป1 2 3 4โอเค เราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็ง ใช้ล่องหนลงไป แล้วยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวอาจจะได้ไม่คุ้มเนาะ อาปูตาย เราลืมดูปูนะผู้ชม แล้วก็ เราจะเข้านะครับเราเข้า บริเวณ โอ้แย่เลยแย่เลย แก้วหาทำเลเข้าไม่ถูกเลย ปล่อยโกเลมฝนดาวตกลงไปด้านล่างครับ2ตัว2ตัวครับตามด้วย ควีน เจปุ๊กปิ๊ก ขึ้นยิงกองกำลัง ระเบิด โอเคคิงจะเข้าไป เราใช้ยาเสานะครับไปที่ปืนฉมวกเลย มันก็จะได้โจมตีมาครับแล้วก็เจเข้าไป เราใช้อาคมลกชัดนะครับลงไปด้านซ้าย เพื่อที่จะลงไปด้านล่างครับใช้ทำให้ตายควีน พอควีนเกือบตายลงไป เราจะใช้โจมตีบ้านครับเราใช้ โอเค เราใช้แช่นครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็ลงไปด้านล่างกัน นั่นละค่าหัวครับไม่ได้ใช้ ก็ควีนยังไม่ตายนะผู้ชม ควีนยังอยู่นะครับแล้วก็ไปต่อ คิงของแก้วนะครับเข้าไปด้านใน เราจะไม่ตายคิงเลย เราพลาดตรงปู่นะผู้ชม เสียดายอ่ะ ไม่งั้นนี่เราได้ดีเลย ก็จบไปที่2ดาว 77% ปวดใจจริง เนี่ยเหลือแค่ด้านซ้ายนิดเดียวเอง ถ้าได้ปู่นะ ถ้าปู่ยังอยู่เนาะ แก้วแก้วแก้วเองไหวไหม อย่ามาอย่ามา พลาดก็คือพลาด เราไปดูกันต่อเลย จะต้องเข้าเซฟกว่านี้เนาะ โอเค เจอบ้างนี้นะครับก็ สถานีประดิษฐ์นะครับยังไม่ได้สร้างเนาะถ้าเราเข้าไปนะครับยิงตรงกลางได้นะครับจะคุ้มมากๆเลย ยิงที่อาคมคุ้มข้างเนาะ เราจะเข้าไปนะครับแก้วเข้าไปบริเวณด้านขวาได้ ด้านขวาได้จะไม่หนักเนาะเราใช้ปูนครับลงไปปล่อยบอลลูน ปู นางฟ้าเตาหลอมลงไป และแก้วใช้ ซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะโจมตีกับหอคอยระเบิดนะครับแบบนี้เลย ได้ไหม ไม่ได้เนาะโอเคปูจะเข้าไปนะครับเราใช้ ยาเสานะครับลงไปด้านใน โอเค แล้วก็ปูจะเข้าไปนะครับปูไปด้านบน เราใช้ยาเสาลงไปได้เพิ่มนะครับแต่แก้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับทางแคนออกมาแล้วนะครับเราใช้ยาพิษลงไปเลย ฉะนั้นเราจะไม่ต้องกลัวถังแคนเนาะ เรามียาเสาหนึ่งขวดครับที่ใช้ได้แต่แก้วจะใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งลงไป ก็จะต้องปล่อย โอ้ยากเลยยากเลย แก้วใช้บล็อกน้ำแข็งลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วปล่อยบล็อกน้ำแข็งลงไป บอกน้ำแข็ง ลองหนลองหน ลองหนลองหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวยาเสาไปก่อน มือสั่นเลยผู้ชม ตื่นเต้นเราพังตรงกลางได้นะ โอเค แก้วจะเข้าไปต่อนะครับก็จะ ใช้ควีนครับดึงปูไป แล้วก็จะ ใช้คิง โกเลมไปด้านซ้ายด้านขวาปุกปิก ขึ้นยิงกองกำลัง เจ ระเบิด เราปล่อยนรกข้างหัวลงไปได้ผู้ชม เราปล่อยนรกข้างหัวลงไป เราไปที่บ้านกัน เราจะแช่ไปที่ผู้ทักเลยหรือแช่ไปที่หอคอยแก้แค้นดี แกว่าคมรกชัดครับเรายังไม่ได้ใช้ เราจะเข้าไปนะครับก็จะไป เราแช่ไปที่หอคอยแก้แค้นแล้วก็ หอคอย ซุป แก๊งพนูเนาะด้านซ้าย เราใช้คมรกชัดนะครับไปที่เต่าไฟด้านล่าง แม่มันยิงไป ฐานก็จะลงมานะครับแต่ปัญหาคือเวลาอีกแล้วคุณผู้ชม แก้วอาจจะไม่ทันเวลาได้ เราใช้ธนูลงไปด้านล่างได้ คิงจะเข้าไปนะครับเราเก็บทำให้ตายไว้ก่อน ปูจะลงมา แล้วก็ผู้ใกล้เรายังเหลือ4ตัวเลยนะผู้ชม ก็จะลงไปนะครับแล้วก็30วิสุดท้าย โอเคเปิดเผยแล้วนะครับจะทำให้ตายเจ จะทำให้ตายควีน แล้วก็คิงเก็บทำให้ตายไว้ก่อนเหลือเวลา20วิคุณผู้ชม จะได้3ดาวไหม เจจะเข้าไปเจโดนยิงมา เจอกำแพง เราใช้ทำให้ตายคิงได้เลย เราได้ไป98 99แล้วก็3ดาวคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยว่าสูตรโกเลมฝนดาวตกจะโหดขนาดนี้ โห นึกว่าจะไม่ได้3ดาวแล้วนะครับแต่เราก็ได้มันมาครับเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย ไปลุยกันต่อนะครับบนลีกตำนาน ถือว่าสนุกนะครับคุณผู้ชมการเจอสูตรเด็ดแล้วนะก็จะไปสูตรนี้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับมันเป็นจอมทุบเนาะ ก็อยู่ด้านบนเลยนะครับเราจะยิงลูกไฟไปนะครับโดยบ้านหลังนี้นะครับน่าจะเป็น อ๋อไรบีมครับอยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่โหดนะเรายิงลูกไฟไปได้นะครับเรายิงไปที่ แก้วยิงไปที่ด้านซ้ายที่สารวาละกัน ก็จะปล่อยปูนครับลงไปด้านล่าง บอลลูน นางฟ้า เตาหลอมลงไป แล้วก็เราใช้ล่องหนครับลงไปได้ โอ้ยปูเจ็บนะเราใช้ยาเสาลงไปก่อน แล้วแก้วยิงลูกไฟ แผ่นดินไหวลงไป โอเค เราใช้ควีนลงไปด้านล่าง เราใช้โกเลม2ตัวปุกปิก ขึ้นยิงกองกำลัง คิงไปด้านขวาโกเลม2ตัว ลกลาข้าหัว เจ๊ไปที่คิง ยาเสาลงไปด้านใน โอเคโทรศัพท์แก้วมันแหลกๆคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร เราใช้ อาคมลูกชายไปด้านขวานะครับที่ต่อไฟ แล้วก็ใช้ระเบิดเปิดกำแพง เพื่อที่จะเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่ปืนฉมวกได้ไม่ใช่ดีจอมทุบได้คุณผู้ชม คิงไปด้านบนนะครับเจ๊ใช้ทำให้ตาย เราใช้ล่องหนให้เจ๊ โอเคเจ๊จะเข้าไปนะครับเราจะล่องหนให้เจ๊อีกหนึ่งคนเลย แล้วก็เราใช้ ล่องหนให้เจ๊นะครับลงไป ปล่อยยาบ้าไปที่นางฟ้านะครับจะได้เยียวยาได้แรงล่องหนไปที่ควีน แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ แก้วว่าตอนนี้ไม่ไหวแน่เลย มันค่อนข้างที่จะสเปซสปะเลยคุณผู้ชมจะทำให้ตายของควีนแช่ไปที่เตาไฟ ปล่อยพ่อมดนะครับลงไปด้านบน ด้านขวา ได้บ้านไหมเนี่ยอย่าบอกนะ ไม่ได้บ้านนะ ผู้กล้าตายหมดแต่ยาพิษยังไม่ได้ลงคุณผู้ชมเราได้บ้านมานะครับเราใช้ อาคมบล็อกน้ำแข็งไปที่ควีนก่อนเลย นางฟ้าเยียวยาทันไหม ไม่ทันนะครับแล้วก็เสียฟรีแก้วคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำแบบนั้นลงไป แต่ว่ายักษ์ใหญ่นะครับไปด้านบน เรามีบอลลูนนะครับปล่อยลงไป ที่ปั๊มด้านซ้าย ใช้ซูเปอร์คนเถื่อนลงไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับก็จะเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดเลย แล้วก็จะทุบไปนะครับยักษ์ใหญ่เสียดายเนาะเราไม่ไหวนะครับแก้วว่าเราเข้าผิดจุดละกัน ก็เลยทำให้นะครับยังเหลือด้านล่างนะครับเป็นเต่าไฟเอ็กโบ แล้วก็ทางฝั่งของยักษ์ใหญ่นะครับจะลงไป ก็จะลงไปนะครับแล้วก็จะ ตายลงไปนั่นเอง แล้วก็จะจบไปที่2ดาว 88% แล้วก็จะได้ต่อไป ก็ได้2ดาว 88% นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลย ก็จะขอฐานแคนครับแล้วก็ไปลุยกันหวังว่าเราจะคว้า3ดาวได้ เราเจอบ้างนี้นะครับตรงกลางแน่นมากเลยนะครับก็ถ้าเราเข้าไปได้นะครับจะดีมากๆเลยแต่ไฟไปด้านบนครับแล้วก็อาวุธครับเป็น ยังไม่ได้วางครับฉะนั้นแก้วจะลองเข้าไป แก้วจะเข้าไปยิงที่อาคมคุ้มข้างคุณผู้ชม โลภมากลาภหายแก้วมาดูกันนะครับว่าจะทำได้ไหมภาษาแคนอยู่ด้านขวานะครับฉะนั้นเราจะเข้าด้านล่างนิดนึง ก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับปล่อยเตาหลอมปู นางฟ้าลงไป แก้วใช้ ทางฝั่งของ ยาสาวลงไปได้คุณผู้ชม ปูจะเข้าไปนะครับเราใช้ เข้าไป เราใช้ยาสาวไปที่ควีนได้ โอเค เราเข้าไปเนาะ เราใช้ยาเสาครับลงไปด้านใน ปูจะปลอดภัยนะผู้ชม แล้วก็ใช้เนื้อลักข้างหัวลงไปหนึ่งตัว ที่ควีนเลยแต่ไม่ทันครับควีนตายลงไปก่อน เราปล่อยยาเสาลงไปได้เพิ่ม แต่ว่าปูน่าจะไหว ก็จะขึ้นไปด้านบน โอ้โอ้โอ้เตาหลอมออกมาแล้วนะครับเราใช้ ยาพิษ ลองหนปูก่อน ปูเสือถ้าไม่ตายนะครับก็จะตายก็จะยิงลูกไฟไป เราใช้ยาเสานะครับเอาแช่ไป ลองหนโอ้ คุณผู้ชมแก้วทำตัวไม่ถูก ตายละตายละพลาดอีกแล้ว ทำไมไม่ใช้ยาเสาลงไป ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เราเข้าไปนะครับปล่อย ลูกชันนะครับลงไปด้านบน เราใช้ ยาบ้าลงไปได้คุณผู้ชม เรามีนันลักข้าหัวนะครับเราใช้ ยาบ้าไปที่นางฟ้า บอกน้ำแข็งไปก่อน แล้วก็จะทำการ ล่องหนลงไปนะครับ2จุดเลย จะทำให้ตายเจ๊ โอเคเราเข้าไปนะครับเราจะทำให้ตายคิง ทำให้ตายควีน ตอนนี้ขอเปอร์เซ็นต์สูงๆพลาดปูอีกแล้วผู้ชม แก้ว่าลูกไฟเนี่ยมันเล่นยากเหมือนกันนะ ไม่ง่ายเลยผู้ชมถ้าเราหวังศูนย์ครับเข้าไปลึกแล้วเราปล่อยพลาดนะครับทางแคนออกมา ก็พลาดได้นั่นเอง ทำให้แก้วนะครับค่อนข้างที่จะ เซ็งเลยเหมือนกัน แต่ก็โทษใครไม่ได้นะครับเป็นเพราะเราเล่นเอง ได้มา2ดาว 72% ปวดใจ ปวดใจ จะมีสักตาไหมนะครับที่เราจะได้3ดาวสวยๆเหลือ3ตาคุณผู้ชม เราไปลุยกันต่อเลย หวังว่า3ตาจะได้9ดาวนะ เราเจอบ้านอย่างนี้ครับโอเคเราไม่เข้าตรงกลางแล้วนะครับแก้ว่าเข้าที่ปราสาทแคน แต่ว่าระฆังครับอยู่ตรงไหน ระฆัง อยู่ด้านบนนะผู้ชม เราจะเข้าไปนะครับก็เข้าด้านล่างเลย การใช้ปูลงไปนะครับใช้ปูบอลลูน นางฟ้าเตาหลอม เราปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปเลย แก้วปล่อย โอเคเราปูก่อนละกัน ปูจะเข้าไปนะครับเราใช้ ลองหนลองหน ยิงลูกไฟพินไหว ลองหนปู ใช้ยาบ้าให้ปูเลย ปล่อยยาพิษลงไป ดึงปูมา เราต้องดึงปูมาคุณผู้ชม เอาดึงปูมาด้านขวา แล้วก็ใช้โกเลมฝนดาวตกลงไป ปล่อยคิงปุกปิกคือยิงกองกำลัง บอลลูนระเบิด เจไปด้านขวา แล้วเข้าไป เราล่องหนนางฟ้า เราใช้ยาเสาลงไปด้านใน เราใช้คุมลูกใช้ไปที่เตาไฟ เราใช้ยาเสาลงไปด้านใน โอเค เจ๊จะทำไม่ตาย เราแช่ไปที่ควีน เราเจอกับผู้กล้าที่คุ้มข้างคุณผู้ชม ปล่อยนาลาเข้าหัวลงไปลืมใช้ ใช้ไม่ตายควีน โอเค เราไปต่อคุณผู้ชม เราน่าจะได้บ้านเนาะ แล้วก็คิงนับอยู่ด้านบน ควีนอยู่ด้านล่างนะครับจะเข้าไป คิงใช้ไม่ตายเลย แล้วก็คิงจะเข้ามาด้านใน ไม่ไหวคุณผู้ชม โอ้ ยากเลย บ้าน18บนลีกตำนาน ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย แล้วก็เหลืออาคมบล็อกน้ำแข็งด้วย ได้มา2ดาว 76% ป่ะไปชมกันต่อคุณผู้ชม ยังไม่หยุดไม่ยอมแพ้ ก็จะ พาชมนะครับมาชมกัน บ้านนี้นะครับเป็นปืนฉมวกนะ แล้วก็จะเป็น ทางฝั่งของ นี่ครับไลท์บีม เราจะเข้าไปนะครับแก้วจะยิงไปตรงกลางได้ไหม แก้วอยากจะยิงไปตรงกลางคุณผู้ชมแต่ว่าปราสาทแคนครับคุมอยู่ เราจะลองเข้าด้านขวาเนาะ อันนี้มันเป่ามาถึงตรงนี้เลย เราปล่อย ปูบอลลูนนางฟ้าลงไป นางฟ้าต้องปล่อยห่างๆคุณผู้ชมไม่เช่นนั้นอาจจะตายลงไปได้ แล้วก็ปูนะครับจะเข้าไปด้านซ้าย เราใช้ยาเสานะครับลงไปได้ เราใช้ ซูเปอร์คนเถื่อนครับลงไปด้านซ้ายก่อนเลย แล้วปูโดนล็อกเป้ามานะครับเราใช้ยาเสานะครับลงไป ก็จะปล่อยลงไปที่ ด้านในนะครับที่อาวุธเลย ปูจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะขึ้นไปด้านบน เราไปต่อนะครับเราไปต่อ เราไปด้านในนะครับเราใช้ล่องหน1 2ยังไม่ได้คุณผู้ชม เราใช้ เอลบ้านครับลงไปก่อนเลย แล้วก็จะขึ้นไป เราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งได้ ปูไปด้านขวา เราล่องหนได้1จุดแล้วคุณผู้ชม เรารอด้านซ้ายก่อนเนาะ โอเค เราจะบล็อกน้ำแข็งเลย บล็อกน้ำแข็ง ล่องหนลงไปด้านขวา ด้านซ้าย ยิงลูกไฟลงไป ดึงปูมาด้านล่าง โอเค ปูจะเข้าไปนะครับเราใช้ยาเสาไปด้านซ้ายปล่อยยาพิษ แช่ไปที่ปืนฉมวก ใช้โกเลมฝนดาวตกลงไป ปุกปิก คิง เครื่องยิงกองกำลัง บอลลูน นักล่าค่าหัวเจ๊ โอเคโอเค เราเข้าไปนะครับเราก็จะโจมตีกับปืนฉมวกเราใช้ระเบิดไปกำแพง เราใช้ปูนานจริงๆนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ทันเวลาได้ ก็จะขึ้นไปนะครับเราไปต่อ เราใช้ทำให้ตายควีนได้นะคุณผู้ชม เราเก็บไปก่อน อาคมโลกชัดนะครับเราใช้ได้ เราใช้อาคมโลกชัดครับลงไปด้านล่าง แล้วก็ควีนใช้ทำให้ตาย คิงแก้วจะ ใช้ทำให้ตายได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะมันกำแพงปิดหมดเลย แล้วก็เจนครับจะเข้าไป ปูโดนล็อกเป้ามา โอเค แล้วเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง แก้วปล่อยพ่อมดลงไป แล้วก็ไปต่อนะครับปัญหาคือเวลา แกว่าเราไม่ทันเวลาแน่เลย เราจะลงไปด้านล่างกันนะครับโกเลมพยายามสู้อยู่เหลือเวลา15วิสุดท้ายนะครับเราเก็บทำให้ตายคิงไว้ก่อน แล้วก็เก็บทำให้ตายคิงไว้ ได้ไหมใช้เลย และเราก็ได้3ดาวคุณผู้ชม สุดยอดเลยคุณผู้ชมแก้วทำได้ เราเหลือกี่ตา เราเหลือตาเดียวเราเพิ่งได้3ดาวแค่2ตาเองคุณผู้ชมเก๋มาก ก็หลีกตำนานบ้าน18เนาะ มันก็ยากเนาะนี่เข้าข้างตัวเอง เราเจอบ้านนี้ครับเป็นจอมทุบด้านล่าง แล้วก็เรายิงลูกไฟนะครับไประฆังอยู่ด้านบนคุณผู้ชม ระฆังแยกเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่สนใจอะไรเลย แล้วเข้าไปนะครับแกว่าด้านขวาด้านซ้ายนะครับหน้าเข้าไป ก็เราจะเข้าไปนะครับที่ แก้วเข้าด้านขวาละกัน แล้วเดี๋ยวเดินไหลไปด้านบน ปล่อยบอลลูนไปก่อนครับแล้วก็ปู นางฟ้า เตาหลอมนะครับเข้าไป แล้วก็เราจะยิงลูกไฟนะครับไปที่ หอคอยสารพัดเครื่องมือนะครับก็คือด้านในไอ้ขาวๆนะฮะคุณผู้ชม เราจะเข้าไปนะครับเราดูปูก่อน ใช้ซุปเปอร์คุณเถื่อนลงไปได้2ตัวด้านบน เราใช้ยาเสานะครับลงไปได้ เราปล่อยยาเสาลงไปด้านใน แก้วใช้ยาบ้าลงไปได้ เราปล่อยยาบ้าลงไป เราต้องระวังปูนะ โอเคโจมตีกับควีน แล้วเราเข้าไปด้านในนะครับก็จะโจมตีหอคอยซูเปอร์พมดได้นะครับ ด้านล่างครับที่น่ารำคาญครับก็คือ ป้อมนี้เลย แกว่าแกต้องใช้ ยาเสาลงไปนะผู้ชม โอเคแก้วใช้อาคม บอกน้ำแข็งเลย และยิงลูกไฟ ไป แบบนี้เลย แก้วใช้ควีนครับดึงปูไปด้านบน แชร์ไปก่อน เราใช้คิงไปด้านบน โกเลมผลดาวตกลงไป ปล่อยเจ๊ระเบิด โอเค เจ๊ยังไปต่อได้ ลองหุ่นนางฟ้าก่อนเลย เราใช้ ลงใช้ไปด้านล่าง โอเคเจ๊ใช้ทำไมตาย แล้วควีนมาตรงนี้ทำไม ควีนมาด้านล่างคุณผู้ชม ให้ได้อย่างนี้สิ เคแก้วตายลงไปแล้ว คิงไม่ตายเลย ควีน จะไม่ตาย โอ้โหขอแก้แค้นครับยิงมาอย่างหนักเลย แล้วราคาหัวได้ใช้ไหม เอามาไม่เคยใช้ ไม่ได้บ้างคุณผู้ชม ดาวเดียวนะ ดาวเดียวคุณผู้ชม โอ้ ทำไมจบอย่างนี้ล่ะ โอ้โคตรเศร้าเลย เข้าเดินไกลจากบ้านคุณผู้ชม แล้วก็เขาทำได้ดีเลยนะครับใช้จอมทุบ ดักด้านล่างนะคุณผู้ชม ก็ต้องระวังเนาะเรามาสรุปกันนะครับว่าวันนี้แก้วตีไป8ตาได้3ดาวกี่ตา ตอนนี้นะครับแก้วตีไป ทั้งหมด8ตานะครับได้3ดาวมา2ตานะครับเป็นตาที่ได้ตาที่3กับตาที่7แล้วก็ได้1ดาว1ตานะครับส่วน2ดาวได้ไป5ตานะครับบอกเลยนะครับว่าลีกตำนานบ้าน18นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เอามาฝากกันนะครับกับการโจมตีโดยใช้สูตรนี้เลย ก็จะเป็นโกเลมฝนดาวตกนะครับแก้วจะฝึกต่อไปเพื่อที่จะเล่นให้คล่องเนาะแก้วว่าถ้าเรายิงลูกไฟไม่พลาดนะครับแล้วหาทำเลที่เข้าได้คุ้มโอกาสได้3ดาวมีสูงมากๆเลยยังไงแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายลองเอาไปเล่นกันได้นะครับวันนี้แก้วมีเพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ